That's why I love Nestle Crunch.
นี่คือผู้ประสบภัยครับ ที่ซอมบี้ทำไมตายหมดจังวะ ดูศพซอมบี้ ไม่เหลือสักตัวนะ ไปแล้ว ไอ้มันมีซอมบี้มีตัว เดี๋ยวมันดังจังวะ เนี่ย โอเคลดเสียง ว่าอยู่เสียงมันดัง เสียงที่อะไร ไปเลยครับไปกันเลยครับท่านผู้ชม มาครับเข้ามาก็เรามีปืนพก AK ไม่ใช่ AK สไน100 นัด มีดกากากอันเดียว จึบอู้หูฟ้าว่าฟ้าได้ด้วยเฮ้ยหมดเลยอ่ะท่านผู้ชม ลองไปก่อนลองไปก่อน ว้าวอันนี้อะไรดาว คาตานะเย้เจ้ ซอมบี้10 ตัว เลือดเยอะนะเว้ย เห็นหนึ่งตัวแล้วเห็นตัวเห็นเมื่อกี้เห็นใคร นี่ไงไอโดน บ้าบอคอแตกไม่ยอม ทำไมหัวจิ๋วจังวะ ตีเนี่ย มา ไอซอมบี้หัวจิ๋ว ไอหัวกระติ๋วหลิว ไหน ซอมบี้หัว กระติ๋ว หลิวเหรอ จะฆ่าหมดเลยจะฆ่าหมด จะฆ่าหมด กูจะฆ่าหมดโอ้เสียงผมเป็นไรเนี่ย ไหนไหน สวนผักเหรอ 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 ตีกูโดนแล้วกูโมโหแล้ว โอ้โห ไอเสียงผมเป็นไรนะ โอ้ไปกินยาแก้น้ำขาวไว้ ไปกินยาแก้น้ำขาวไม่ใช่ ยาแก้ปวดท้อง ผมไม่อยากได้ดี เจ็บท้อง โอ้ย ใคร มาแล้วโอ้ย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  มาแล้ว หยิบฟันนี่ได้ใช่ไหม หยิบฟันนี่ได้นะเจ้าดีนะเป็น วันนี้เราจะไปเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ทันไปเลย ยังไม่ไปยังไม่ไป เราจะไปตรงที่จุดบอกเลยว่าต้อง ฟันไม่ได้วัดอะโอเค เดี๋ยวขอกดรหัสก่อน <laughs> กดรหัส ติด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 แล้วมันเล่นอะไร โอเคเราจะมาคลิปนี้เราจะมา ทดลองกันครับระหว่าง ระเบิดนะครับ30ลูกนะครับระเบิด30ลูก ปะทะกับซอมบี้ห้ามใช้อาวุธอะไรทั้งสิ้นยกเว้นมีดนะท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับเราจะมา ใช้ระเบิดอย่างเดียวนะครับ <coughs> ห้ามใช้ปืนครับ ถือว่า ฟาวครับฟาว ไม่เหรอครับถ้าเกิดผมแพ้ครับ ถ้าเกิดผมใช้ปืนเลยครับ ยกเว้นมีดนะใช้ได้ มีดมันเป็นที่ว่าปืนมีดที่กากสุดแล้ว เป็นอาวุธที่กากระยะไกลระยะใกล้พูดผิด เพราะมีดระเบิดเพราะปืนต่างๆอ่ะมันเป็นระยะไกลหมดเลย แทงหำ บ้านพี่มึงอ่ะ ไปหยุดป่าเดียว เบิร์ดตุ้มยัง มันระยะไกลเว้ย มา เฮ้ย ป่าตรงนี้เลย ตุ้ม โอ้ไม่ใช่ทันใช้ระเบิดเลย มาระเบิดตรงเกาะไปก็ได้ ตุ้ม โดดได้ไหมเนี่ย มันโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยฮะ ระเบิดเวลา ตุ้ม โอ้เย็ดเค กว่าจะโดนแต่ฮิวได้นะท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วง ระเบิดเรามี24อัน ยิงเล่นไป มันจะปวดหัวตาย เนี่ยฮะ เราสะสมเราต้องสะสมนะ ว่าเราจะปาระเบิดใส่เข้าไปในนั้นนะ เราต้องปาให้ได้นะไม่งั้นจะที่ว่า ไม่จะระเบิดก่อนนะ ออกมาแล้วมันมาแล้วไปเลย ว้าว กี่ตัวเนี่ยหมดแล้วเหรอ อะไรเนี่ย มาเลย มาเลยดิจาดาตูด ดิจาดาสไปซี่เอ้ย ไว้ไว้ ไม่โดนหรอกเฮ้ย ไม่โดนหรอกกูมีมีด เตะวัวขาวดิหนึ่งอะ ว้าวสาวรุ่นเด็กไปเลย น่าระเบิด เป็นไงเราระเบิดหล่อเท่มากเลย ระเบิดโคตรหล่อเท่ หล่อเท่มาก ไปเลยไปซ่อมให้หมด <laughs> การทดลองระเบิดดีใช้ระเบิดไปเยอะแล้วก็เสียตังค์ไปเยอะด้วย รอบแรกผมจะไม่ไหวแล้วนะ รอบแรกใช้ไปเยอะมาก รอบแรกเหลือ24รอบที่2นี่ ประหยัดมากเลยอยู่ จะระเบิดไหม อยากระเบิดแล้วอ่ะ ระเบิดระวังไว้ ตุ้ม เฮดช็อต ระเบิดหมด บอกเลย เอาตัวหน้าก่อนเลย รอกัน ระเบิดเวลา ตุ้มโดนน้อย ไม่เป็นไรจัดการตัววิ่งแล้วก่อน เลือดเยอะเลือดเยอะลืมไป มีฮิวอยู่ อันนี้วัวขาวได้ ยังพอยังวัวขาว นี่ไอ้ปลามง ไอ้หน้าปลามง ไอ้ทุเรียนหน้าปลามงเอ้ย รอกันครับ ระหว่างที่รอนะ ปัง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  ระหว่างที่รอ <laughs> มาแล้วนะ ถ้าเกิดผมหยิบปืนเพราะถ้าเกิดผมชักปืนผิดแล้วชักอาวุธผิดแล้วก็ยิงครับแล้วมายิงแล้วก็ต้องขออภัยนะครับ เผลอมือไปโดนไงเอ้ย ระเบิด <laughs> ทั้งกำแพงทั้งไม้ ขายไม่ดีเลยอ่ะ ไปเลยเอ้า ระเบิดไปเด้งนู้นทำไม ระเบิดไปเด้งไงอ่ะ กูปาใส่นู้นเว้ย เว้ย ระเบิดห่วยแตก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เราเล่นระเบิดเลยไม่ต้องหรอก ไอ้นี่มัน มีแค่2 คนเองกระจอกกระจอกฮิวได้คือแบบฮิวได้ อันนี้ ต้องสร้างอะไรใช่ กำแพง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  ซ่อม ไปเล่นมีด ที่เล่นมีดเออชิงชิงฟันเป็นลูกชิง ชิงชิงชิง ชิง ชิงชิงไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะท่านผู้ชม12ตัวเอ้ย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 เฮ้ยอีกหนึ่งมั้ง เอาไปเลย ตูม ตัวมัน ไปเลยไฟมันนะฮอ หิบหิบหิบเออก็โดนอยู่นะ โดนเยอะมาก อ้าวโดนกี่ตัวเนี่ย4ตัวหรือ3น่าจะ4ตัวเออ เอ้ยเออเออ ไอเอายังไม่ซ่อมอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปึ๊บซ่อมตรงนี้ก่อน ไปแล้ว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 ไปเลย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  ไปก่อนดิบอกเลยว่า ตุบตับ ตับเออ เกือบเร็ว ระเบิด12ลูกแล้วเหรอ ม้วนเร็วจังวะ อ้อน้อยหนา น้อยหนา ว้าวสไปซี่น้อยหนา ไปเลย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  ตุ้มเอาตุ้มก็จะตุ้มแล้ว ไม่ทันตุ้มเลยนะ ไปเลยปาไปเลยอึ๊บเออเออเออ นี่โดนไปเนี่ย แค่3ตัวเอง มาอะไร เล่นมีดเล่นมีดกูเกลียดไอตัวที่เดินช้ามาก แล้วไม่กูวิ่งปาไปโดดปาระเบิดนี่ กูเกลียดวิ่งเร็วเลยเอาเดินแบบช้าๆพอกูจะได้ปาระเบิดได้ดีขึ้น เอ้ย เฮ้ย ระหว่างที่รอนะเราเต้นรอนะตื้อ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 อ้าวมาแล้วเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว รอครบก่อนนะมานะ ไปเลยนะครับพี่น้อง ตูมโกโก้ครันช์ เอาไปแยกกันนะ แยกกันไม่ดีนะนี่น้อง โอ้เรียกป้าว่าน้องเลยเหรอครับ โอ้โหเรียกป้าว่าน้องเลย มาดิไอ ไก่หน้าสเกซีเอ้ย เปิดห้องลับก่อนว่าไหม ซ่อมกัน เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยไป เล่นหม้อก่อนเล่นหม้อก่อนตีกลองตองตอง อีตรงนี้ซ่อมยังวะ ขอภาวนาขอให้ซ่อม โอ้โหลอยหลิเลี้ยวล่ะ4 ตัวครบแล้วโอเคไป โอ้ไม่มีอะไรมาก ครบ4 ตัวจริงๆด้วยแม่นจริงวะกู โอ้โห อีปีศาจน้ำเมือกนางโง่ๆอ้าว ระเบิดแกล้งกู ระเบิดแกล้งกู ระเบิดแกล้งระเบิดแกล้งกู ระเบิดแกล้งกู ระเบิดแกล้งกู ไปดิงูแล้วอีควาย เอาโดนดิจ้า ระเบิดมันแกล้งกู ระเบิดแกล้งกู อย่าปาน้ำมือก โดนลอยควาย เอาระเบิดมันแกล้งกูอ่ะ ระเบิดอ้าวโดนเฉยมาดิวางเงี้ย อ่ะมาดิมาดิ อ้าวไม่นะระเบิดมันแกล้งกู หิวได้ ไม่เป็นไร จิ๊บจอยไม่มี จิ๊บจอยหรอก จะบ้าตาย กูจะตายวะ ไอ้นี่อะ ตกซ่อม โอเคซ่อม กูจะบ้าตายอะ คนละหนึ่งลูกก็พอละ หนึ่งลูกก็พอแล้วนะ ก็เกือบปาไปเลยอะ ปาไปเลยแล้วส่องออกสองกำแพงก่อนนะ แค่นั้นแหละ วิ่งไปดังนั้นแหละ ระเบิดเวลา ระเบิดมันแกล้งกูอ่ะอีกแล้วอีกแล้วระเบิดมันแกล้งมันชอบแกล้ง อยากต่อยหน้าไหม <laughs> อยากต่อยหน้ามาดิมาดิกูขาแล้วเว้ย ไปเลย ต่อยเปล่า มาดิมาดิมาดวลมวยเปล่าดวลมวย ไม่กูมีอาวุธนะเว้ยมึงมีปืนนะเว้ยแต่กูจะใช้วัด ถ้าเกิดผมไม่ไหวจริงแล้วผมด้วยขอใช้ปืนครับ สุดท้ายแล้วอันนี้สุดท้ายแล้วครับ ช่วยขอจบเพียงเท่านี้แล้วก่อนนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย